เกมเมอร์เกียนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม อะไรนะชื่ออะไรไม่รู้อะเราอยู่คุณกันครับ เราสกันเกมครับ
แต่คนละที่กันนะ
เดี๋ยวไปเจอในเมือง
อ่ะอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ
Path of Exit
ให้มันพูดเล่นหลายคนเหรอ
ไม่รู้ดิ เฮ้ยทำไมทำอะไรอ่ะ เฮ้ย
กอข่าวไปเลยมั้ง
พอฆ่าซอมบี้เสร็จแล้วไปไหนต่อไว้กันบอกมั้งดิ
ไม่รู้กูไม่เคยเล่น
แอคแท็กวันเลย
เอาไงกับคนเพิ่งเล่นใหม่วะ
ทั้งสองคนเลยสัตว์ เอาละเราเดินไปทางที่สว่าง
สว่าง
แต่มันมืดชิบหายเลย
เออใครบอกสว่างอะเตะไหมไง
โอ้มึงอย่ากวนอีอีอี อี อี อีตบ S S S
โอ้ยเฮียอะไรแม่งยิงกูได้นะ
S S S
อ้องเป็นนักปืนกลอะ
มียอมึง โอ้โห ปืนกล มันชื่อสไปเตอร์ว่ะโอ้โหกูใกล้ตายแล้วว่ะเพิ่มเลือดไงวะ นี่หนูกดที่หลอดยานี่วะคลิกดิ
กดเลขหนึ่งเลขสองมั้ง
เอ อนี่ไง แล้วมันมีของอะไรให้กูเลยเหรอโอ้ย
แย่แย่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวที่อะไรวะ ต้องฆ่าไอ้ตัวปืนอ่ะ
ฝ่าเมื่อกี้เฉย
อี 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 โอ้โหเหนียวอี
เฮ้ย
อี อี อิช อาสะอาสึอาสึโอ้ซอมบี้ตบกูอ่ะเป็นซอมบี้ไหมโอ้โหใกล้ตายเลยกู
เออซอมบี้เยอะซอมบี้เยอะแถวนี้ซอมบี้เยอะตรงนี้
มันไม่มีไม้อะไรให้เก็บมั่งเหรอวะโอ้โหซอมบี้
เฮ้ย เฮ้ย
ออส
เออ
ออส ออสออ เกมนี้เป็นช่วงทดลองเนอะใช่เปล่าวะ เว้ยเอ้ยอย่าตามกูมาบอย
เย้
โอ้โหซอมบี้ตัวนี้
ใช้ธนูยิงแม่งเลยตัวยักษ์อะ
โอ้โหระเบิด ไอ้การมึงเอาธนูจากไหนวะ อู้
ตายจากกล่องอะ
เอ้ยกูได้ธนูว่ะ ชัดอะไรเนี่ย Open Channel นี่ไง Channel ตัวละครนะ
โอ้ไม่โดนกูหรอกว้าไอ้เหี้ยไม่โดนกู
กดตัวอะไรดูของวะ
ไอเหมือน inventory อะ inventory
ไอ กูได้อะไรมาไม่รู้ ใส่เข้าไป ช่างแม่งโหกูมีไม้กูโหดสัสๆเลยอีเฮ้ยทำไมกูโจม
อยากโดน WSD อ่ะ
เอ้ยไอ้กันมันไม่เหมือนธนูเลยว่ะที่กูเก็บได้เนี่ย แม่งโจมตีทางไกลเว้ยมันเป็นเวท
มันเหมือนเวท มันเวทมันเวท
มันเวทมากเลย
แต่ออกไปรูปธนูมึงดูตัว โอ้ย พ่อตาย
โหดแล้วโหดแล้วตอนนี้โห
ไอ้แต่รูปมันเป็นรูปธนูไอ้เหี้ย
มันเหมือนไม้มากกว่า
พ่อมึงตาย พ่อมึงตาย
อืมอืม อืมโอ้โหโอ้โหระยะประชิด
พ่อมึงตาย
อืม
เออตาย
อืม อุส
นะบอกแล้วพ่อตาย
อุส
โอ้เก็บหมดเลยของใครของมันด้วยพวก
ไอ้กัน หัวของแม่มึงหัวของแม่มึงตาย
แม่งอ่ะ
เอารู้ไหมแปลว่าอะไร
4 7 8 4 7 8 4 7 8 1.03 1.03 ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูได้ของว่ะ เฮ้ยกูได้เกาะด้วยเว้ย กดไอ
ว้ากากเลยเหี้ยของใหม่กากว่ะแบบ
เฮ้ยกูได้ลูกแก้วมาใส่เสริมของด้วยเว้ย
เก็บทิ้งไง เฮ้ยธนูสองมือมึงคิดไงกับกูอ่ะ
เฮ้ยหาจากตรงไหนวะธนูสองมือ อ๋อชะอึดซื้ออึดซื้ออีคืออีคือ
มึงก็ใส่มึงแค่เอาธนูมาสองอันฆ่าจากบอสอ่ะ
ชุอ๋อไหนกูไม่เห็นจะเจอบอสอุ้ย level up แล้วว่ะ
It's nice not being dead yet.
ดี
เฮ้ยเดี๋ยวกู up skill ดีกว่ามันมี up skill ด้วยนะเว้ย
ดี ดี มากดีมาก
ไอการมันมี up skill ด้วยนะเว้ย
ก็เออดิ
กดตัวอะไร up ว่าบอกมั้งดิ
ตัวอะไรก็ได้เอาแต่
โอ้โหกวนตีน
กด S มั้ง
S เออไม่ใช่ไอสัตว์
เฮ้ยนี่มันกิลเฟนนี่ เฮ้ย
ไหนอ่ะเออเฟนเฮ้ยออนไลน์ศูนย์ไอการเพื่อน
เอ้ยมึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไรเอ้ยกูชื่อ
มึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไร
อะไรวะ NAW มั้งเอ้ยกูชื่ออะไรวะ
กูชื่อตีคุงแล้วมีตัว Z T เดี๋ยวกูส่งทางกันลีให้
เฮ้ยกูชื่ออะไรวะ
เอาเนี่ยกูให้ไปทางกันลีน่าแล้ว
เอ้ยกูชื่อ NAI NAI รอสุกัน S ใหญ่
N
เห็นดู
A I
A I N ใหญ่นะ N ใหญ่ด้วย
เออ
N ใหญ่ S ใหญ่ N ใหญ่ N ใหญ่ N ใหญ่ S ใหญ่
อะไรพูดใหม่อีกทีอะไรนะรองสุการใช่ป่ะ
แม่ง N
N
A I N A I
N
L ใหญ่
L ใหญ่
A W
A W
S ก็ใหญ่ S ใหญ่ K N แค่นั้นละ
กูงงว่ะ
ให้กูส่งไหม
นี่ไงกู add มึงแล้ว
เฮ้ย เย้แอดรับเรียบร้อย
เฮ้ยนี่ไงที่ up skill
เฮ้ย up skill ก็อยู่ข้างล่างเอ้ยเอ้ยมึงเพิ่มกูด้วยนะ
เออ
เอ้ยแล้วเรากดตัวอะไรกดตัว
Attack Speed Spell Damage
S
เฮ้ย Spell Damage นี่คือป้องกัน damage จากศัตรูใช่ป่ะ ส่วน Attack Speed โจมตีเร็วกูเล่นสายไหนดีว่าป้องกัน
ฮ่าฮ่า
เล่นเล่นเถอะ เฮ้ยกูยังอัพได้อีกอันหรือเปล่าว่า
คือนะ เฮ้ย join party join party join party กดที่ขวา
แอปโอ้ยกดแล้วกดแล้วกดแล้วเว้ย
กดเลยไหนนะ เย้ join party
เฮ้ยกลัวปาร์ตี้ดีเปล่าวะ
join แล้วอยู่ไหนเฮ้ยกด Tab ดิกด Tab ดูกด
กดแท็บ
Tab ดูว่ามึงอยู่ เอาไม่มีเอาต้องใส่แล้วไปเมือง
อ๋อไม่ใช่เฮ้ยบอสไอสัตว์อ๋อนี่ไงกูเจอบอสแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปเมืองนะถ้ามึงไปแล้วเรา
อึสอึสอึสไอเอาดิเอาดิเอาดิ
มึงรอกูด้วยนะ
กูเพิ่งถึงบอสเนี่ยมึงพ้นบอสแล้วกูรู้
รอกูด้วย
โอ้โหตาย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  มึงจะสู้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 โอ้โหต้องถอยหลักถอยหลักถอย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 อีอีถอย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 อีถอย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 อาสาอาสาอาสา
ไอ้เหี้ยรู้สึกเกมนี้มันว่ะ
อาสา อาสาเฮ้ยเฮ้ย
แต่ข้อเสียคือแม่ง
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าไฮล็อกเหรอไฮล็อกเหรอฮิตล็อกสินะ
เฮ้ย
ให้ล็อก
เย็ดก็หนุกดีนะ
เป็นช่วงทดลองอยู่ด้วยนี่ขนาดทดลองนะเว้ย
โหลดนะ
อุ้ยคาวาได้แล้วได้ธนูอีกอันนึงว่ะ ได้ของเพียบเลยดาบด้วยเฮ้ยกูเล่นสายดาบน่าจะดีกว่าว่ะ
เอ้ยเย้กูเสร็จแล้วกูถึงแล้ว
เอ้ย
เอ้ยมึงอยู่ไหนอะ
เอ้ยกูใช้ดาบดีกว่าวะ เฮ้ยเฮ้ยดาบคู่อ๋อไม่ใช่ว่ะ โอ้เล่นธนูคู่แล้วกัน
เรา add party ใช่ไหมนี่ไงปาร์ตี้เข้าแล้ว
ไอการกูทำไม่ได้ว่ะ ใช่อันไหนแรงกว่ากันวะ4-7 damage 3-10 damage 4-8 damage 5% นี่8% 1.3 วิเอานี่แหละดีสุดละ
เฮ้ยเกี่ยวมาละอะไรได้ด้วย
เฮ้ยพิมพ์ได้ด้วยเหรอเฮ้ยการ
เออ
กูพิมพ์ว่ากัน
ที่ขวาที่ปาร์ตี้
เฮ้ยแล้วไปเมืองไงอ่ะบอกบ้างดิ
ก็ประตูไง
นั่นดิกูเดินสำรวจก่อนในก่อนนี่มีอะไรแดกมั่ง
เดินไปด้วยมึงอาจจะเก่งอาจจะเป็นอาจจะรู้เรื่องอาจจะหายโง่เออนั่นแหละ
โอ้ดาบโง่ซะงั้น ยันหน้าเดี๋ยว เฮ้ยมี skill ด้วยเอ้ยการมี skill ด้วยเหรอ
ดาเมจอะไรเนี่ยมันไม่ ไม่ใช่แล้ว
พบกับมึงได้เอ้ยกูเข้าเมืองไล่กันอยู่ไหน
เล่น กำลังขายของอยู่
เออโห ดูมันสิ ท่านผู้ชมนะครับเราก็อยู่ในเกมชื่ออะไรแล้วนะ ชื่อ
คิดอะไรไม่รู้ ครับ
Path of Exile อะไรนี่แหละ เอ็มันคล้ายๆเกมไดโบนะครับ ไอ้การนี้มึงไหมไม่ใช่เหรอวะ
เกม
นี่คลังอ๋อที่เก็บของ
นี่กูอยู่นี่นี่ขายอยู่เอ้ย
อ๋อนี่ไง โย่
มึงเดินโย่วะทราบ
ว่าทราบเฮ้ยเฮ้ยกูรับ quest ก่อนกูขอรับ
เอ้ยกดแบบ
quest ก่อน
I saw what you did to Hillick. Lioneye's watch isn't much.
เอาโง่เขาบอกให้รับตั้งนานแล้ว
There's an island a hop, skip and away.
ไปเราไปทำ quest กัน
Come to hear your poem.
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูขอไอ้นี่ก่อน
เอาอะไรอะมึง
up skill ก่อนกูยังไม่ได้ up เลย
เอาเหรอ
อย่าเพิ่งไปมานี่ก่อน
กูเอารับ quest ก่อนกูรับ quest
มึงรีบว่อน
Fine work with Hillock. Where'd you learn to fight like that?
เราจะเป็นสายอะไรดีอันนี้สาย maximum อ๋อเลือดเยอะเนี่ยเลือดเยอะ damage โอเค
mana code
โอ้ยทำไม skill มันเยอะขนาดนี้วะกูขึ้นยังไม่สุดเลยเนี่ย
เออไม่เยอะจริงๆว่ะ
โอ้ ล้านกว่า ล้านกว่า skill
หุยสัตว์ไม่ถึง
attack speed เอ้ยเราต้องเน้นสาย attack วะ
เออเหมือนกูเลย spell damage ก็คือป้องกัน damage จากศัตรูนะเว้ย
เป็นคนชอบเอาเนี่ยมึงดูกูถืออะไร
ไหนอ๋อถือคู่กูเพิ่งได้อันเดียวเอง
เอ้ยอย่าเพิ่งนะ
เฮ้ยไอ้นั่นไม่ใช่ธนูไอ้สัตว์นี่มันเวทมนต์เว้ยไม่ใช่ธนูนะมันเวทมนต์
ดูนี่นะ เออแล้วมึงดูนะนี่เทพ
นี่ธนูคือนี่กัน ธนู
นี่มึงดูด้วย
นี่กันธนูคือนี้ นี่
นะ
นี่ธนู ส่วนนี้นักเวท
อ้าวมึงเป็นสายอะไรอ่ะมึงเป็นสายฟันรัวกูอ่ะ
ส่วนนี้ดาบ ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้กลัวของที่ใส่กลัวของที่แรงๆก่อนเฮ้ยไปกัน
ไอ้เพิ่งไปอย่าเพิ่งซื้อของก่อน
เอาเฮ้ย กูไปซะได้สัตว์ไม่ทันแล้ว
อย่าเพิ่งดิไว้กัน
ไปแล้ว
เอาแล้วทำไมกูยังเห็นอยู่
มันโหลดอยู่มันโหลดอยู่
ไปไงอ่ะ
ก็แค่เข้าประตูเนี่ยกูออกมาแล้วเนี่ยรีบๆหน่อยเร็ว
เข้าไงประตูไหนวะ
มึงลองเดินไปทางลงบันไดอ่ะ
อ๋อนี่
เร็วดิเอ้ยเรามาตี้กันก่อนดิวันนี้ตี้แล้ว
ตีแล้วตีแล้วไม่ต้องห่วง
เดี๋ยว
แต่ทำไมไม่เห็นชื่อวะกูอยากเห็นชื่อเฮ้ยต้องเรามาหาวิธีการให้เห็นชื่อไหม
อันนั้นกด ESC Option
อาจจะช่วยได้
Windows Cross Full Screen อะไรอยู่ 2อย่าเผลอไปกดออกนะเว้ย
เฮ้ยมันมีกิวด้วยว่ะมีกิวนะไหม
อ๋อนี่ไง Key Pick Up อ๋อไม่ใช่ Show Control Map เอ้ยไอการมันจะมีให้โชว์ดู map ด้วยเว้ยกูเอากดดีกว่าจะได้ดู map เห็น auto ไม่เอา
กดอะไร
กลัวโชว์ map ด้วยเอ้ยไม่เอาดีกว่ารู้สึกเกะกะตา
เบอร์วะ
เอ้ยนี่ไงอ๋อ
เอ้ยแล้ว
เฮ้ยมันมีให้ดู
quest ตัว L วะหรืออะไร
quest เหรอวะเดี๋ยวกด quest U ไม่ใช่เออ quest กดตัว U เว้ย U อ๋อนี่มันเช็
อ๋อเนี่ย
คเมืองเช็คเมืองหรอ เฮ้ยเนี่ย
เอ้ยยูไม่ใช่ยูเนี่ยมันโว
ไปเราไปเก็บเวลกัน ทางไหนอะ
เออเราไปเก็บเวลกันเราไปเก็บเวลกันเฮ้ยอยากว่ายน้ำอ่ะรู้สึกตอนเนี้ย
ว่ายได้เหรอวะ
โอ้เย็น
เอ้ยเดี๋ยวกูขอของนะเว้ย ของไอ้ที่เป็นนักไอ้ของดีๆอะ ของขอใช้เวท2 อันมั่งจุ๊บฮัจ้ะ โอ้โหกันระวัง
ไม่นักพันอื่นต้องงี้
โอ้ย ตายตั้งแต่เมื่อไหร่เฮ้ยอะไรวะอะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ย
ดาบสองมือนะเว้ย
เย้โอ้โหไส้ไหล
ใส่ไหลเลย
เฮ้ยกัน
อย่าแย่งคิวดิ
ไอ้กัน
ไอ้เชี่ย เอามาจากไหนวะ
ไม่รู้ดิกูพอกูกดไส้ไหลปุ๊บมันก็ออกมาโอ้โห
มึงอัดปะเนี่ย มึงอัดปะเนี่ยมึงอัดปะเนี่ย
โอ้โหโอ้โห อัดอยู่อัดอยู่อัดอยู่โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอากูใส่ไส้เล็กด้วยกูอยากได้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหชี้
เฮ้ยไอ้คนดู ไปแล้ว เฮ้ย ไอ้สัตว์กูไม่ตาย เฮ้ยโหดว่ะ
เฮ้ยไปทางไหนต่ออ่ะเฮ้ยตรงนี้อะไรวะ
ไอ้ยมึงไปดิ
เดินให้ทั่ว
เฮ้ยเก็บเวลหน่อยเก็บเวลเก็บเวลโอ้มึงมาเลยมึงจะวิ่งมาทำไมมึงคิดว่ามึงเก่งเหรอ
อี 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 ของเฮ้ยลูกแก้วตกลูกแก้วตก ไอ้การช่วยหน่อยดิ
กำลังมันอะไร
กำลังมันมึงไปช่วยก่อน เมื่อกี้ลูกแก้วตกว่ะกูเห็นหายไปไหนแล้ววะ
เอ้ยมันหายตัวได้ปะไอ้เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยมาทางนี้เลยเร็ว มาดูก่อนเมื่อกี้เห็นออกมาตรงนี้เต็มเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่มาตัวใหม่มา
โอ้ไฟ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 ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ทำไมมันตกกูคนเดียว
ฆ่ามันฆ่ามัน come back come back come back
ไอ้การมันใกล้ตายแล้วอ่ะ
Welcome to Welcome to Welcome to World
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตัวไฟ โอ้โหตัวไฟเหรอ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 
เฮ้ยเนี่ยมันมีปาร์ตี้อยู่นะมีชื่อด้วยมี
ตัวไฟ มีชื่อด้วย
เลือดด้วยว่ะ
นะทางซ้ายมืออ่ะกูเห็นละเฮ้ยเดี๋ยวไม่หนุกเลยต้องปรับเป็น full screen เว้ย
มันนึง อ๋อร้อน
ปรับ full screen
ร้อนร้อนมาหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรบอส
การมันมีวิธีทำให้หน้าจอใหญ่ป่ะ โอ้โห
ไม่มี
Windows full screen
ไม่รู้อ่ะ จอยปาร์ตี้กันแล้วใช่ไหม แล้วทำไมเลือดมึงเหลือแค่นั้นน่ะ
ไม่ได้เพิ่มทีสิ
เอ้ยของกูต้องเล่นสายดาบว่ะเพราะว่ามันมี skill ดาบอยู่เนี่ย
อ๋อเหรอเดี๋ยวกูดูมั่งมี skill อะไรมั่งกด S
ต้องเล่นตามสายปะวะ
ไม่รู้สิแล้วแต่ใจรักบ้าง
ใจรักกูรักใครบ้างวะ
ถุย คนละอย่างกันด้วย
อ๋อเหรอน้ำ แหละใช่ไหม มันกวนโอยมาก
โอ้โหเต็มเลยกันเต็มเลย อีอีอี
ใครเป็นตัวเฮียอะไร
อี อีโอ้โหตาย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  ไอ้กันแม่งไม่ช่วยเลยเพื่อนกันหรือเปล่าเนี่ย
เออกูถ่ายแท้งไง
แรงเหรอ เอ้ยแต่ต้อง
ตัวนึงนะ
ดูที่ damage ของด้วยเว้ยว่าแรงหรือเปล่า
เฮ้ย มันใช้ยังไงอะ skill อะ
มาว่าเป็น skill ติดตัวเว้ยบาง skill ว่าเป็น skill ใช้เว้ยโอ้โหไอ้กันไอ้กันไอ้กัน help me ฟันคนไปบิน
กูเดินว่อนเลยเหี้ยไม่ได้โจมตีกูละ
โอ้โหตายไปตาย
ถ้ามึงกล้าโจมตีเหรอ
ตาย
ทำอะไรกูทำอะไรกูโอ๊ยตาย
กูก็ตาย
ตายกูตาย
แล้ว
ไอ้ตายแล้วไปเกิดไหนวะ
เกิ ดที่เมืองเว้ยเมืองที่เราอยู่น่ะ เสียดายเลยนะครับโอ้โหเราเป็นช่วงทดลองอยู่มั้ง
ขนาดเป็นสายแท้งอะ โอ้ย
นี่ไงที่เปิด skill เฮ้ยกด
มาช่วยกันหน่อย
skill กดตัว P ไว้ตัว P ตัว P ตัว P ดู skill ไม่รู้หรอก โอ้โหเป็นพันๆโอ้โหเป็นพัน skill เลยป่ะเนี่ย แล้วแต่ speed mover speed อ๋อเล่นเป็นอะไรอะ
เออดิ
one hand
แล้วทำไมกูโจมตีไม่ได้วะ
damage one handed damage อ๋อ กดอะไรเนี่ย cast speed spell damage ไอการหายไปไหนแล้ววะ
เดี๋ยวกูไปหา
เอาไอ้การมาเมืองนี่เหรอมาแล้วมาแล้ว
กูจะไป
นี่นี่นี่การหลังหลัง
ขายของไปขายของ เออรู้
เฮ้ยนี่ไงที่ใช้ skill เนี่ย นี่การที่ใช้ skill ไว้ต้องของกูเป็นสายดาบเหมือนกันเว้ย นี่ skill กูเป็น skill ดาบเว้ย
ใช้ยังไงกดใช้อะ
ไม่รู้ดิมันเห็นมันขึ้นดาบตรงช่อง skill เว้ย อ๋อลาก skill มาใส่ได้เปล่าวะไม่ได้นะ นี่ไงได้แล้วกันได้แล้ว ให้กดคลิกที่ช่อง
อะไร
skill ไว้แล้วกดเลือกเอา skill อะไรมี skill วิ่งด้วยเว้ย วิ่งใช่ skill วิ่ง
ไหนไหนทำยังไง
อ๋อไม่ใช่ skill วิ่งหรอ อ๋อนี่มันเป็นของติดตัวนะครับ
ไม่ลองซื้อดิมีอะไรซื้อมาวะ
การกด
สวัสดีลุง
อ๋อเฮ้ยกูวิ่งแบบไม่ต้องคลิกได้แล้วเว้ยวิ่งแบบไม่ต้องคลิก
อะไร เฮ้ย
ก็คือ
ทำไงอ่ะ
เนี่ยเห็นป่ะต้องช่อง Q W E I T อ่ะ เห็นป่ะ มึงกดคลิกที่ตัว W แล้วกดเลือกรองเท้าเลือกตัวตีน่ะแล้วมึงกด
อ๋อ
W แล้วมันจะเดินตามเมาส์เว้ยแล้วมันจะเดินตามเมาส์
เออว่ะเจ๋ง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 
ส่วนไอ้ที่เป็นรูปดาบก็คือโจมตีธรรมดาเว้ยแบบกดตัว Q เอาตัว Q เป็นโจมตีธรรมดาดีกว่า
I don't made any progress.
เอ้ยทำไมซื้อของไม่ได้วะ
ซื้อไงอ่ะกดเมซ่านี่ไง
Hello.
ไม่รู้เหมือนกันไอ้ก็เห็นเราไปเกอร์ก็ซื้ออยู่มันไง
อ๋อนี่ที่ขาย item
ขาย เออขายเทมเนี่ย นะ
sell item เฮ้ยขายของที่ใช้ไม่ได้ดีกว่านี่ขายเลย
เฮ้ยกูมีซุปเปอร์ดาบอะซุปเปอร์ดาบเนี่ยช่วยอะไร
แอป กูขายเรียบร้อยแล้วได้เงินกี่บาทวะเนี่ยดูเงินยังไงวะดูไม่เป็นหรอ
1 บาท
เอาเฮ้ยค้าง
เฮ้ยกูเป็นสายธนูเดียว
no ไอการกูทำไมทำหน้าจอใหญ่ค้างซะเลยเอาชมครับเดี๋ยวก่อนนะครับเราขอปิดแล้วหนึ่ง